This train's going to be a big iron coffin for all of
รถไฟ คันนี้จะต้อง กลายเป็นโลงศพขนาดใหญ่ของพวกมึงทุกคน
Where are we heading?
เราจะไปไหนกันเนี่ย
The next station is near a nuclear power plant.
สถานี ต่อไปอยู่ใกล้โรงงานนิวเคลียร์
That gives me an idea.
ฉันมีไอเดีย แล้ว
Looks like a good opportunity for heavy casualties among this pathetic population.
เหมือนจะเป็น โอกาสที่ดีสำหรับ จะสร้าง ความเสียหาย ให้กับ ประชากรที่
Finally, my journey has a target.
น่าสมเพชพวกนี้ การเดินทางของฉันมีเป้าหมายแต่ก่อนอื่น
But first, I'm gonna cleanse this place of these fucking worthless maggots.
ต้องทำความสะอาดที่นี่ก่อน ต้องกำจัดไอ้พวกไร้ค่านี่ให้หมด สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วปักโมนะครับและวันนี้มาสานต่อความบ้าคลั่งบนรถไฟใน part ที่3เปิดเลยเอง มา ตาย ล้มลงไป อาชีพปัด ตีรถ ไป ลุย ระเบิดไป ใส่โคพาดเหรอ มาให้โรคจิตพวกไร้ค่า ตายซะ ตาย ด่าเมื่อตีเหรอ
Sometimes
บางครั้ง
I think I kill them too fast.
คิดว่า มันเร็วไป เฮ้ย ตายสู้มันมีคนสู้ไป นี่ไป สตันไปซะ แล้วก็ซาด ตาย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  ยกยิงอะไรนักหนาวะ เอานี่ไป ตาย ยิงเหรอโซ่เหรอ ไม่เนี่ย เกิด ตาย ไปมีคนหลบมีคนหลบ ตายซะ มันไปให้รอดไปหรอก เฮ้ยรู้สึกมันมีปืนหล่นอยู่แถวนี้ ใช่ปะมีปืนหล่นใช่ไหม อ่ะมาเลย ไปที่จุดต่อไป Run away วิ่งหนีไป หนีไม่ พ้น เจอ ไม่ไง ตีลูกปลายฟันไหม เบิดอัดหน้าไป อันนี้ไป เฮ้ย ตาย วิ่งใส่เหรอ คิดว่าวิ่งใส่ใครคิดว่าวิ่งใส่ดาราหรือไงวะ เฮ้ย เฮ้ยนั่งอะไรกัน ความเจริญทางเทคโนโลยีเหรอเฮ้ย โอ้ยไฟไหม้ ยิงอีกแล้วครับท่านลูกปลายไปสิวะ ตาย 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 ตายสิวะ โอ้โห ตายไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป ตาย เฮ้ย เสร็จ เรียกร้องชีวิตเหรอ ชีวิตมีค่าเหรอ บอทอย่างพวกมึงเกิดมาให้กูยิงนี่แหละ ไป ตายไปซะ เฮ้ยเปลี่ยน จะไปไหน ตายซะ VIP เหรอ ตะกั่ว VIP หน่อยไหม อะสวิตช์เวปัน ไอ้ ยิงเต็ม อะไรยิงอะไรกันครับยิงอะไรกัน อยู่กันเป็นแก๊งเลยนะ เฮ้ย ตาย ตาย เฮ้ย ตายตายให้หมดตายให้หมด ตายซะ เฮ้ยใครอีกมีใครอีก ใครห้าว วิ่งมาทำไม คนเขายิงกันอยู่ทำไมไม่ไปหาที่หลบ ทำไมไม่วิ่ง ไหนไหนใครอ่ะ ต่อต้านต่อต้านต่อต้านมีคนต่อต้าน ตายซะ ต่อต้านเหรอเอ้ยมีคนใช้ลูกซองวะ ไปไหน ตายซะ ตายไปซะ เฮ้ย ยิงอะไร ไม่ต้องเลย ว่าพูดไม่เพราะตายซะ เช Help me Help me อ๋อทหารเหรอทหารเหรอ อ๋อมาดิวะมาดิวะทหารเหรอ ไอ้เหี้ยมาคุ้มกันอะไรอยู่บนนี้เออ ของผิดกฎหมายมาก เออ โอ้ยเนี่ย เห็น16มานี่เลย ของดี มีอีกไหมหมดแล้ว ฟังเพลงร็อกด้วยโอ้โหเพลินตั้งใจทำงานมาก ตายซะ ถึงจุดถัดไป Clean the truck stop ตัดให้เข้าไป Truck stop มาแล้วเพชฌฆาตมาแล้ว อะไร ตีบแม่ง ตายซะ
Shut the fuck up and die.
หุบปากแล้วตายซะ ปากแล้วตายซะ Please please ตาย ไหนมีใครเก่งอีกไหม มีใครเก่งอีกไหมฮะ เฮ้ยนี่มีตำรวจ ไหนครับคุณตำรวจทำงานอยู่แล้วครับ ตาย นี่ทุบแป้ง นี่
Praise destiny fulfilled.
โชคชะตาได้ถูกตอบสนองแล้ว On any way you can. Don't kill me. เป็นใครมาสั่งวะ เป็นใครเป็นใครกองทัพกรรมกรเหรอ เฮ้ยนี่เฮียนี่ตอกเข็มลงไป เอ๊ะ ทำไมมันโผล่นี่วะ เฮ้ย เฮ้ย ปืนกระจอกกระจอกเนี่ย เอ๊ะทำไมเมื่อกี้มันวาร์ปไปนู่นวะ เออช่างมันเถอะ เออระเบิดไว้ฮู้ คราวนี้ไป นี่แก หล่อระเบิดมาแล้ว ไป ไปซะ เฮ้ยมาซื้อของก็เรื่องมากโปรโมชั่นนี่ตายซะ ไม่ตาย ตายยาก
This is more than a killing spree. It's a mission.
Madness เหรอ Madness เดี๋ยวแป๊บนึงใส่แมสก่อน มา ตายซะ
Fuck you.
Somebody come here. เบิดไปเลย ตายซะ ไอ้เอาถังระเบิดมาไว้ในห้องน้ำแล้วเนี่ย ไปไหนมานี่ มานี่ หายเหรอสั่นจากส้นตีนมาได้ไหมตายซะ
Your family won't cry for you.
เฮ้ย ตำรวจมา
You survived that long.
ตาย ตาย นี่แหละตายข้างถังขยะนี่แหละ คลิป รถไอ้เหี้ย เฮ้ยหน่วยสวัสดิ์ ตายซะ ปืนกลมือจะสู้ M16 เหรอครับเฮ้ยไป จำ ไว้
Lambs to the slaughter. I like it.
ตายตาย เฮ้ย
Welcome to your nightmare,
พลเรือนติดอาวุธอ้าวยิงกันเองโอ้
Paris.
ติดอาวุธเหรอ เจ๋งเหรอเฮ้ย
Killing time.
สองวันนี้ เย้ นี่ ร้องเป็นหมาเลยนะ
Quiet.
เงียบซะ ยืดเอาระเบิดไป จะชนใครเมื่อกี้ฮะ
Can you hear your guardian angel crying?
นี่ก็ยิงจังฮะฮะ
I can.
ตายซะ ใช้ เล่นที่ประตู ลันเหรอฮะ ตายซะ เฮ้ยเสียงรถตำรวจมา รีโหลดรอเลย มาดิอยู่ไหน เฮ้ย ทำไม ติดปืนเหรอ
You're all gonna die.
เลยต้องตายทุกคน ตายซะ นี่เด้ ตาย เสียงตำรวจมาอีกแล้ว ไหนใคร ใคร เยอะมันจะชนมันจะชนเออโอ้โหย รีสปอน เล่นต่อเลย ชิต ชิต เมื่อกี้มันชนผม จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจะไปไหน มานี่เมื่อกี้ชนใครวะ เฮ้ย ชนกูเหรอ กูกลับมาแล้ว ถีบ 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 ยิงอะไรยิงอะไร ฮะ อาร์มสวัสดทรัคขโมยรถ มีคนรอดมีคนรอด เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเย้ย เฮ้ย ไง ตาย ไปไหนมานี่ สงเคราะห์ให้เขาหน่อย ไป Please ตายซะ ไหนใคร bleeding
Run for your lives!
ใคร bleeding มาดิ เดทเหรอเดทเหรอ ตาย ร้องร้องร้อง เงียบปากซะ
Fucking worthless.
โหดไร้ค่า ตายแล้วไปเหลือคนหนึ่ง please เหรอ please เหรอ ไปเหลืออีกคนเหลืออีกคน ถีบ ไอ้ What's going on ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนี่ให้หมดแม็กเลยเฮ้ย ไหน รถสวัสดิ์ติดอาวุธอยู่ไหน เจอแล้ว
Now down the railway.
ไปตามทาง
Something's telling me at the next station there's a nice bloodbath.
บางอย่างกำลังบอ กว่าสถานีต่อไป น่าจะเป็นที่ที่ ดี
I mean, there will be.
หมายถึง เดี๋ยวจะเป็นที่อาบเลือด สุด แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณที่มารับชมอาจจะบ้าคลั่งไปหน่อยนะครับตัวตีใส่อารมณ์ไปนิดนึง บ๊ายบาย